ผมมาทำคลิป Plants versus. Zombies ภาคหนึ่งครับ ถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ผมอาจจะลงคลิป Toilet Tower Defense ครับ ผมอาจจะมีการแจกตัว <coughs> กากๆนิดนึงครับ จะมาดูในช่องผมก็ได้นะครับ ผมมีแจกตัวให้ผู้เล่นใหม่ครับ แต่อาจจะไม่ใช่ตัวโหดอะไรขนาดนั้นครับ เป็นตัวประมาณแบบผู้เล่นใหม่ใช้ได้ครับ ถ้าใครจะส่งอะไรมาให้ผมตอนที่ผมเล่น Toilet Tower Defense ก็ได้นะครับ ส่งมาได้ครับ มันไม่มีเสียงเพราะผมกลัวติดลิขสิทธิ์ครับ ผมต้องปิดเสียงไว้ครับ เผื่อติดลิขสิทธิ์ภาคสองแต่ผมเล่นภาคหนึ่งนะครับ ภาคสองข้าวโพดมีโอกาสยิงเนยออกมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมกดผิดครับ ผมอาจจะไม่พูดนิดนึงนะครับผมแนะนำไม่ใช้ข้าวโพดมากกว่าครับ ข้าวโพดมันมีโอกาสสตันครับ ใครจะเล่นกับผมก็ได้นะครับ ถ้าพรุ่งนี้ผมลงคลิป Toilet Tower Defense ผมอาจจะให้ชื่อไปก็ได้ครับ ประมาณสี่คนครับอาจจะมีเสียงคลิกนิดนึงนะครับ ผมเพิ่งเปิดคีย์บอร์ดครับ อันนี้ผมเล่นในมือถือครับผมจะเล่นให้ดูเกมเดียวก่อนนะครับ วันนี้ผมว่างให้เล่นให้ดูแค่เกมเดียวครับ ยังไม่ค่อยว่างมากครับ ผมได้ตัวเยอะมากเลย ผมเล่นจบเกมแล้ว ผมเลยมีเจ้านี่ ผมรอวางดีกว่า อาจจะมีเสียงข้างนอกนิดนึงครับ หรืออาจจะไม่มีเลยครับ เสียดายภาคหนึ่งไม่มีใบไม้ครับ ผมแนะนำให้เอาข้าวโพดมาครับ เพราะข้าวโพดมันดีมากเลยครับ ได้เวลาลงครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยิงไหม ขอให้ได้ยิง ปิว ชนะแล้วครับ ขอจบคลิปครับ